สวัสดีครับท่านผู้ชมผมโปรแจ๊บตรีรัตน์สูตบุตรนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมมาพบกับท่านผู้ชมในการแข่งขันที่ว่ากันว่าเป็นระดับมืออาชีพครับที่มือสมัครเล่นแบบคุณสามารถสัมผัสได้ครับนั่นก็คือการแข่งขัน Chang TAT Thailand AM Tour นั่นเองนะครับและวันนี้ผมก็อยู่กับคุณผู้ชมที่สนามกอล์ฟอุทยานกอล์ฟวังจันทร์จังหวัดระยองครับกันก็เป็นสนามที่ 2 ในรอบคัดเลือกภาคตะวันออกนะครับได้รับความสนใจจากนักกอล์ฟภาคตะวันออกมากมายครับนี่เวลาเช้าตรู่นะครับอากาศดีอย่างนี้นักกอล์ฟมาต่อคิวลงทะเบียนกันเป็นแถวเลยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผลการแข่งขันเราติดตามชมกันในช่วง Score Update ครับ
สกอร์อัปเดต สนับสนุนโดย น้ำดื่มช้าง
เรามาดูภาพของการแข่งขันนะครับ สนามรอบคัดเลือกสนามที่2นะครับเราเล่นกันที่วังจันทร์กอล์ฟพาร์ค เช้าก็เป็นอากาศสดใสครับหมอกลงเล็กน้อยครับ นักกอล์ฟหลายคนก็ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนิดนึง รายงานตัวกับกรรมการครับมาดูช็อต tee off ของคุณบุญเหลือเจริญวัฒน์ที่หลุม 10และนี่คือช็อตที่ 3 ของคุณธีรพรแก้ววงศานะครับชิปขึ้นกรีนที่หลุม 8 ครับ โอ้โหลูกนี้ต้องถือว่า เล่นได้อย่างรู้สนามดีเหลือเกินครับ และดูคุณนิวัฒน์สุจริตรัตน์นะครับพัตเบอร์ดี้ไกลครับที่หลุมเดียวกันครับ ให้ขวามาลูกนี้ โอ้จากจุดนั้นนี่ถือว่ารับได้เลยครับ คุณธีรพรแก้ววงศานะครับพัตโบกี้ที่หลุม 8ช็อตที่ 2 ของคุณบุญเหลือเจริญวัฒน์ครับ สั้นไป ลูกนี้ชิปขึ้นมานะครับแต่ว่าเลยหลุม โอ้พัตต่อไปนี่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ มาดูคุณสรพงษ์ เกื้อชูชัยพัตเซฟพาแต่พลาดไปครับ ครับอินโบกี้ เป็นโบกี้ที่หลุม 8 ครับ และคุณนิวัฒน์สุจริตรัตน์ครับ เซฟพาลงไปได้ครับ และคุณธีรพรแก้ววงศาพัต double bogey ที่หลุม 8 นะครับ แล้วก็สามารถพัตลงไปได้ครับ ผลการแข่งขันนะครับ ผู้ชนะก็คือคุณธีรพรแก้ววงศานะครับ ในขณะที่คุณบุญเหลือจริวัฒน์มาเป็นที่ 2 ครับ และนี่ก็คือตารางการแข่งขันผ่านไปแล้ว 2 สนามครับ คุณนิวัฒน์สุจริตรัตน์ครับยังนำอยู่ที่ 350 คะแนนครับ มาดูช็อต tee off ของคุณธำรงศักดิ์สังทองที่หลุม 10 ครับ และนี่พัตเบอร์ดี้ของไพโรจน์สร้อยระยะ ที่หลุม 4 นะครับเฉียวนิดเดียวครับ ลูกนี้มาเซฟพาครับ โอ้โห แล้วพลาดครับ โอ้ลูกนี้3พัตครับคุณไพโรจน์ มาดูคุณพงศักดิ์ สิ้นสิริครับ พัตโบกี้ น้ำหนักถือว่าดีนะครับ แต่ว่าลายนั้นยังไม่ใช่ครับ แล้วก็ทำ double bogey ที่หลุม 6 นะครับ ดูคุณภูนศิลป์นะครับกรมรีครับช็อตที่ 3 ชิปจากหน้ากรีนลุ้นตัวโก่งเลยเกือบจะเป็น chip in ครับลูกนี้ ดูคุณพงศักดิ์อีกครั้งครับ พัตเบอร์ดี้ไกล ที่หลุม 18 ครับ <laughs> ลูกนี้ถูกกรีนหลอกครับหลงทางเลยครับ ที่หลุม 18 ครับไพโรจน์สร้อยระยะ ชิปช็อตที่ 3 ผ่านหลุมไปเยอะเหมือนกันนะครับลูกนี้ ที่หลุม 9 ครับ คุณธำรงศักดิ์สังทอง ตีเลยขึ้นมาแล้วก็เล่นลูกสั้นเข้ามา ไพโรจน์สร้อยระยะอีกครั้งหนึ่งครับที่หลุม 18 พัดพาไม่ลงนะครับ เสียดาย ตัวเองครับลูกนี้ แล้วก็เก็บโบกี้ไปได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูผลการแข่งขันนะครับ คุณธำรงศักดิ์สังทองคว้าแชมป์ไปในสนามนี้ครับ และขณะที่ที่ 2 คือคุณภูนศิลป์กรมรีครับ และนี่ก็คือตารางหลังจากผ่านไป 2 สนามนะครับไพโรจน์สร้อยระยะยังนำอยู่ในขณะที่ที่ 2 ครับธำรงศักดิ์สังทองตามมาติดๆที่หลุม 10 ครับดูคุณมนชัยลักษณ์สุจริตวงศ์นะครับที่หลุม 10 และก็ที่หลุม 10 เช่นเดียวกันครับ คุณกิติสินสถาพรพงศ์ กิริยาเม่ พัดโบกี้ไกลนะครับ แต่ว่าพลาดไปเยอะทีเดียว แล้วดูกริยาเม่ครั้งหนึ่งครับพัต save double bogey ยังไม่ลงนะครับ โอ้โห หลุมนี้เสียถึง triple bogey เลยครับกริยาเม่ เลอคองทรีนะครับ และนี่ก็คือคุณมนชัยลักษณ์สุจริตวงศ์ครับ พัต double bogey หลังจากตี OB ไปนะครับ สามารถทำ double bogey ได้ที่หลุมนี้ครับ ผลการแข่งขันของ Flight B ครับคุณมนชัยลักษณ์สุจริตวงศ์นะครับ ก็เป็นแชมป์สนามนี้ครับ แล้วก็รองแชมป์คือคุณกิติสินสถาพรพงศ์ครับ คุณมนชัยลักษณ์สุจริตวงศ์ก็ยังเป็นผู้นำในตารางการแข่งขัน Tour Point System อยู่ครับ มาดู Flight A ครับ น้องชัญญา อังวราวงศ์นะครับที่หลุม 10 โอ้โห วงสวิงสวยงาม ที่หลุม 13 นะครับ มาดูพักพงโพงงามครับ พัต save par พลาดพาไปครับ เป็นโบกี้ที่หลุมนี้ครับ มาดูน้องชัญญาอีกครั้งหนึ่งพัตเบอร์ดี้ที่หลุม 4โอ้โห ลูกนี้เกือบไม่ลงนะครับ แต่ว่ายังเป็นเบอร์ดี้ครับ มาดูมิสเตอร์เช่าหัวยังครับ ช็อต 2 นะครับที่หลุม 18
ไปเบอร์ดี้เล่นต่อนะ
แล้วมาดูคุณพักพงโพงามนะครับ พัต save par ไกลครับที่หลุม 18 ครับ โอ้ลูกนี้สั้นครับ โบกี้นี่ยังไม่ง่ายนะครับ ดูมิสเตอร์เชาหัวยังครับ ที่หลุม 18 พัตเบอร์ดี้ลงไปนะครับ หลังจากที่ approach ขึ้นมาสวยงาม มาดูคุณอัครพงศ์ บุญชลักษณ์ศรีนะครับ พัตเบอร์ดี้ ไม่ได้นะครับ พัตสั้นไปนิดนึงครับ แต่ก็ยังสามารถเก็บพาไว้ได้นะครับ ผลของการแข่งขันนะครับ ชัญญาอังวราวงศ์นะครับ ชนะไปครับ เรามาดูเสถียรพงษ์ตันตราวงศา save par ที่หลุม 13 เกือบจะไม่ลงนะครับ ชัยวัฒน์ภูลสมบัติครับ save par เหมือนกัน หลุม 13 เช่นเดียวกันครับ มาดูเสถียรพงษ์ครับ ที่หลุม 14 ลูกนี้พัตเบอร์ดี้ สโตรกออกมามั่นใจเหลือเกินแล้วก็เป็นเบอร์ดี้ครับ หัตถการว่องไวกิจไพศาลนะครับ พัตเบอร์ดี้ให้ขวามาเยอะ และดูเสถียรพงษ์ตันตาราวงศาที่หลุม 18 มาทำเบอร์ดี้ได้ในหลุมสุดท้ายครับ โอ้ถือเป็นเบอร์ดี้สำคัญเลยครับ และนี่ก็คือแชมป์ครับเสถียรพงษ์ตันตาราวงศานะครับวันนี้ตี 6 อันเดอร์ครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Putting Tip by One Degree Putting Center กับผมโปรกอล์ฟอีกครั้งนะครับ ต่อเนื่องจากคราวที่แล้วครับ แล้วที่เราพูดค้างไว้ว่าหลักการของ Harold Schwartz Putting School of Excellence นั้น ที่ทำให้เกิด True Roll นั้นเนี่ย จะทำได้อย่างไรนะครับ หลักการของเขาเนี่ยมีอยู่ 4 ข้อด้วยกัน ข้อแรกก็คือจะเป็นเรื่องของหน้าพัตเตอร์ ที่จะต้อง square กับ Target Line ตั้งแต่ตอน address และตอน Impact พูดง่ายๆว่าจดท่าไหนต้องมา Impact ที่ลูกท่านั้น กฎข้อที่ 2 นะครับ ก็คือเรื่อง Arc ก็คือเรื่องการเดินทางของหัวพัตเตอร์ พัตเตอร์จะต้องเดินทางอยู่บนเส้น Target Line ตลอด ทั้งไปและกลับนะครับ แต่แบบของพัตเตอร์ที่ต่างกัน ก็จะทำให้แนวการเดินทางของหัวพัตเตอร์ต่างกันไปด้วยเช่นกัน นั่นก็คือว่าถ้าเกิดเป็นแบบ face balance อย่างนี้นะครับ คือพัตเตอร์อันนี้เนี่ยเราจะสามารถทำการพัตแบบ straight back straight through ได้ แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าพัตเตอร์เป็นแบบ toe hang หรือเป็นแบบ blade ที่เราเข้าใจที่เรารู้จักกันเนี่ย การถ่วงน้ำหนักของพัตเตอร์ในช่วงปลายเนี่ยมันจะมีมากกว่า ดังนั้นเมื่อเราพัตเนี่ยพัตเตอร์เนี่ยจะทำมุมเป็นมุมโค้ง แต่หน้าพัตเตอร์ยังอยู่บนเส้น target line อยู่นะครับผม ส่วนข้อที่ 3 ครับ ก็จะเป็นเรื่อง path เรื่องการ stroke นั่นเอง ในความเชื่อของ Harold Schwartz Putting School of Excellence เนี่ยนะครับเขาบอกว่าลักษณะการ stroke ของเราเนี่ยจะต้องเป็นแบบ pendulum ก็คือลักษณะการ stroke จะเป็นลักษณะเสยขึ้น เมื่อโดน Impact ลูกแล้วจะเป็นลักษณะเสยขึ้นนะครับผมเป็นลักษณะเสยขึ้น ไม่ใช่ลากตรงส่งตรงอย่างนี้ อันนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแกนพัตเตอร์ ซึ่งทำให้หน้าพัตเตอร์เนี่ยเปลี่ยนไปได้หลากหลายแบบครับสำหรับข้อ 4 ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะเรียกว่าเป็นหัวใจของการพัตเลยก็ได้ก็คือเรื่องของ tempo นะครับ อัตราเร่งของหัวพัตเตอร์เนี่ยจะต้องสม่ำเสมอทั้งไปและกลับ เพราะจากแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยมันจะทำให้หัวเนี่ยเดินทางด้วยความเร็วที่เท่ากัน เราไม่สามารถเร่งให้ลงมาจากเร็วแล้วมาหยุดได้ หรือว่าเริ่มจากสั้นแล้วดันออกไปยาวได้ ตรงนี้นะครับจะทำให้ หน้าของพัตเตอร์เนี่ยเปลี่ยนได้ ก็ซึ่งจะ ทำให้ลูกเนี่ยไม่ได้วิ่งตาม target line ที่เราคุยกันไว้ตอนแรก ครับจากหลักการทั้ง 4 ข้อที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมให้ทราบไปนะครับขอบอกว่าท่านต้องทำให้ถูกทุกข้อลูกถึงจะออกไปในลักษณะ true low ได้ แล้วการพัตของท่านจะมีความ แม่นยำมากขึ้น ท่านจะเล่นกอล์ฟอย่างมีความสุข บางครั้งเนี่ยถึงแม้พัตไม่ลง ท่านก็มีความสุขได้ ครับสำหรับในคราวหน้านะครับ One Degree Putting Center จะมีเทคนิคอะไรดีๆมาแนะนำให้ท่านอีกก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามนะครับ หรือถ้าอยากจะพบกับพวกเราแบบตัวจริงๆเลยก็สามารถพบได้ในรายการ Chang TAT Thailand AM Tour นะครับ หรือถ้าท่านไหนไม่สะดวกไปที่งานแข่ง ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมโปรกอล์ฟจาก One Degree Putting Center ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สกอร์อัปเดตสนับสนุนโดยน้ำดื่มช้าง